วิธีเคลียร์หัวใจให้โล่งค่ะ วิธีแรกนะคะ อย่าฝืนความรู้สึกของตัวเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าตัวเองเครียด เพื่อนๆก็ต้องอย่าฝืนว่าการเครียดนั้นจะทำให้เราไม่มีความสุขเสมอไป จริงๆการที่เราเครียดเพราะเรากังวลเรื่องงานเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องดีค่ะ จะทำให้เรากระตุ้นให้เราอยากที่จะทำงานนั้นให้ดีแล้วก็ให้สำเร็จมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าอยากให้มีความสุขจริงๆให้จิตมันโล่งหัวใจโล่งนะคะทำวิธีที่สองก็คือปล่อยวางค่ะ อะไรที่มันยังไม่เกิดเราก็ไม่ต้องไปกังวล อะไรที่มันผ่านมาแล้วมันก็เป็นอดีตไปแล้ว เราก็ปล่อยวางไปเลยค่ะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคนอื่น ตัวเราเอง ถ้าเราทำงานด้วยตัวของเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าตัวเราเป็นคนกำหนด แต่เป็นไปไม่ได้ค่ะ ชีวิตการทำงานจริงๆ มันต้องทำกับคน ทีนี้คนอื่นเขาก็ไม่เหมือนเรา บางคนเขาก็ทำได้ดี บางคนเขาก็ทำไม่ได้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้เราก็ต้องปล่อยวางค่ะ สุดท้ายสิ่งที่สามโฟกัสแต่สิ่งที่ดีๆทุกคนมีดีนะคะ เราก็ดูแต่สิ่งที่ดีๆของคนอื่น อันไหนดีเราก็เอามาเป็นเป็นแบบอย่างของเราได้ เราก็เลียนแบบคนที่เขาทำดีและเราชอบเขา เราก็เลียนแบบเขาได้ เพราะว่าเขาทำสำเร็จแต่เราก็ไม่ฝืนความรู้สึกเรานะคะ เราชอบจริงๆ เราเลียนแบบเขาได้ แต่ถ้าเราไม่ชอบทำแล้วมันฝืนมันไม่เป็นตัวของตัวเอง เราก็อย่าไปฝืนค่ะ นี่แหละค่ะ เคลียร์จิตเคลียร์ใจตัวเองให้มีความสุขตลอดเวลา และสิ่งที่ดีๆมันก็จะมาเพิ่มขึ้น การทำงานทุกอย่างถ้าไม่มีความสุขมันไม่ประสบผลสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีสติมีสมาธิตั้งจิตตั้งใจแน่วแน่ว่าชีวิตนี้ขอแต่มีความสุขเท่านั้น แล้วสิ่งที่มีความสุขนั่นแหละค่ะ มันจะมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดร.ดาริ่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ดร.ดาริ่งนะคะ รักทุกคนค่ะ